เกิดเหตุไฟไหม้เพื่อนๆ อยู่ข้างวัดดอนเมืองอยู่ข้าง ไอ โรงเรียนดมดอนเมืองท่านผู้ชมไม่ใช่ข้างวัด พูดผิดพูดผิดขอโทษขอโทษ อยู่ ไกลกับดอนเมืองห่างหนึ่งกิโลเมตร เป็นบ้าน คลองเปรมประชากรถูกต้องครับผม อ่านะครับผม อ่าช่วยช่วยช่วยรายงานด้วย อ่า โชติดอนเมือง อ่าคลองเปรมประชากรถูกต้องครับผม อยู่ตรงมุมไอ้ โรงเรียนดม เห็นไหมเนี่ยมุมพอดีเลยรั้วดมพอดีอ่ะ ถ้าตรงนู้นจะเป็นหมู่บ้านไป น่าจะเบาแล้วพี่น้อง ตอนนี้ทุบ หลังทุบฉีดน้ำโอ้สุดยอดแม่ สุดยอดมากพี่น้อง สุชาติสวัสดีครับ เดี๋ยวเราดูไปด้วยกันนะจะสงบตอนไหน ตอนนี้น้ำของเราก็น่าจะเพียงพอเพราะรถดับเพลิงมาเยอะมาก รถเนี่ยรถใหญ่ๆเงี้ยมามาเยอะทุกท่าน น่าจะเริ่มเบาแล้วควันเริ่มออกแล้วควันถ้าควันเริ่มออกเนี่ยมันก็จะเริ่มเบาทุกท่าน โอ้เจ้าหน้าที่ท่านผู้ชมเจ้าหน้าที่ น่าเห็นใจเจ้าที่ตำรวจสู้แบบโอ้โหพี่น้อง ขอกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับผมกดหัวใจให้กับพนักงานเจ้าหน้าที่ของเราด้วย ตอนนี้ประชาชนของเราก็มายืนดูตรงนี้เยอะแยะพี่น้องเยอะมากเลย เบาแล้วพี่น้องเบา น่าจะไฟเริ่มสงบแล้วทุกท่าน เพราะน้ำมันเข้าไปเยอะแล้วพี่น้องตอนนี้ไฟเริ่มจะสงบ ถ้าถ้าแบบนี้สกัดได้แล้วถ้าฟันออกเยอะ มันเหลืออยู่มุมนี้พี่น้องเหลืออยู่มุมนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาช่วยเต็มที่พี่น้องเจ้าหน้าที่ ตำรวจสน.ดอนเมืองของเราก็ช่วย นะครับผมตอนนี้นักข่าวเริ่มมาแล้วพี่น้องนักข่าวของเรา เนี่ยมาแล้วมาแล้ว ตั้งข่าวรายงานสดพี่น้อง นักข่าวเข้าไปเลยไม่กลัวแล้วนักข่าว นู่น ตอนนี้น่าจะเบาเขารู้จังหวะ นะครับผมนักข่าวต้องรีบไปทำข่าวทุกท่าน โอ้พี่คนนั้นอยู่ในโน่น เห็นไหม ยอดมากเลยท่าน ตอนนี้หน่วย ดับเพลิงของเราก็ได้อยู่จุดนี้เนาะทุกท่าน โอ้สุดยอดมากเลยพี่น้อง ดู ยอดจริงครับ หน่วยกู้ภัยหน่วยดับเพลิงของเราอ่ะ เยี่ยมมากเลยทุกท่าน
เร่งสุดแล้วเหรอ เร่งสุดแล้วเหรอ
โอ้
คอนใหญ่แน่นะ
ต่อน้ำน้ำก็ยังต่ออีกไม่ได้เนี่ยน้ำ
ไอ้อันนี้อันนี้หัวเนี้ยไปไหนไปไหนล่ะจะไปไหนมีหัวเหรอมีหัวเหรอตามาดิเอามาดิ
ท่าน โอ้ทุกท่านทุกท่าน ตอนนี้ผมเข้ามาอย่าง ใกล้ชิดทุกท่าน พอไฟเริ่มสงบแล้วเนาะ สกัดได้เปล่า โอ้น่าจะทุบให้มันเยอะๆหน่อยโอ้สกัดได้แล้วท่าน ป่านนี้ไม่โดน ป่านนี้ไม่โดน โอ้ นี่ สงบแล้วสงบแล้วท่าน โอ้โหดูดูดูพี่คนนี้ทุกท่านดูพี่คนนี้ ยอดมากเลยเนี่ย แกไปยืน โอ้โหเยี่ยมมากเลยโอ้ยกนิ้วให้เลยพี่น้อง ยกนิ้วให้พี่คนนี้เลยเข้าไปอยู่ใน ในกองไฟเลยพี่น้อง โอ้โหอยู่ในกองไฟ โอ้โห ท่าน ดูเนาะดูไปด้วยกันเนาะท่าน ตอนนี้ไฟเริ่มดับแล้ว ไฟเริ่มสงบแล้วทุกท่าน แล้วไฟก็น่าจะสงบลงเนาะ ตอนนี้นักข่าวของเราก็มายังไม่รู้ว่าช่องไหนเนาะ ขึ้นไปอยู่ข้างบนก็มี เนาะ ข่าวออกมาท่านผู้ชม
เรื่องรถเลยครับเขาจะออก เร็ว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  อันนี้สายของใครอ่ะ
สงบสงบแล้วสงบแล้วตอนนี้ ตรงที่ดับเลย โอ้โหเข้าไป ไม่ร้อนเหรอ โอ้สุดยอดมากเลย
เป็นสาย ไม่ใช่สายไฟ
มีไฟส่องไฟไปแล้วน้องไฟไฟส่องแล้ว ตอนนี้ไฟส่อง
ขึ้นไหนสุดแล้ว สุดแล้ว อันนี้ไงนี่ไง ให้ยืนถือ
ใครใครใครอยู่ชุมชนนี้บ้างครับ บอกให้เขาอะ บอกให้เขามารวมตัวตรงนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะได้นั้น
โอ้โห
เราจะได้จดชื่อกัน
หนึ่งได้บ้างอะ
อืม
ให้พี่หนันอยู่ที่ร่มก่อนแล้วหาขวดน้ำเปล่ามา
โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ นะครับผมบุญหลงมาแล้วก็ปล่อยคลิป ไฟไหม้ทุกท่านส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกท่าน ที่ช่วยดับเพลิงเนาะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยทุกคนนะครับผม
เอาไฟตั้งไปตรงนี้
ขอบคุณครับ